สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สำเร็จอยู่บ่นี่ปิดหน้าปิดตา
อ๋อ จะเอาเสือใหม่เลย
เอามา
ไม่รู้
เอ้ยเอ้ยแก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ของเพื่อในของ
ทุ่งนานะคะ ทุ่งนา
ลึกลับลึกลับ <laughs> เป็นคนลึกลับเลย
ทุ่งนา ทุ่งนาน้องโฟเองนะคะ คุณอยู่บ่คะผู้น้อยๆอยู่พุ่น ถือเสียมอยู่พุ่นค่ะ มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะเด้อฝนตกนะคะ คนก็จะยึงยางยึงยางเมื่อหน้านะคะ เมื่อหน้ากัน <laughs> บังเอิญว่า ฝนตกแล้วก็คืนหอหน้าค่ะพากันมาเล่นนำทีมโดยน้องแป้งนะคะ อยากมาเล่นหน้าว่าสันอยู่ตะบานตะพัดตะมาตะอุดร หิวแห้งค่ะจากมาหน้าคือมากินเด้อค่ะเบิ่งขนม
แล้วว่าจอดมอไซค์มันเขาโค้งแห้งอย่างรถ
ไม่กูสนใจรถกูไม่สนใจคน
มื้อนี้ ได้ของมาเด้อค่ะ
บ่จอดอยู่มันจะได้รถเฮาน่ะมันสู่โค้ง
สวัสดีค่ะสหอ
หันหลังดิหันหลังดิ มาอยู่อุบลได้ไงวะน้องนะคำ
มา
หลบจ้า
มาหน้าซื่อๆนี่ก็ต้องมีสหอมารับผิดชอบนำเด้อค่ะต้องมีสหอมาตรวจสอบความเรียบร้อยให้นำนะคะ แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้คือส่งปิดหน้าปิดตาแท้นั่นแหล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มึงตาปิดตา
ใส่เปิดหน้าเปิดออกเบิ่งก่อนหน้า
บ่ได้บ่ได้ลึกลับลึกลับ
เปิดหน้าออกก่อนด้วย
สายลับเลยนี่
เบิ่งน้องเค้กค่ะเค้กยืนเบิ่ง ยืนการแต่งตัวมาหน้านะคะ <laughs> FC ทุกคน การแต่งตัวมาหน้านะคะโปรดดูนะคะ
พี่จะเจอถุงเท้าอีกแล้วแม่ ถุงเท้าอย่างแบ๊ว
ดูนะคะสังเกตการว่าไม่สิไปติดเขาเกาหลีทางไหนนะคะ
เกาหลีอีหยังฮ้อนก็ฮ้อน
ห่อนก็ห่อนเค้กว่าพากูมาหน้าดิ บ่ได้อยู่บ้านเลยเอาเบิ่งการแต่งหน้าเมื่อหน้าเบิ่งบัดนี้เปิดดูการแต่งหน้ามานะธรรมดานะคะไม่มีอะไรเปิดหมวกสิ
เช็คลองมุม
ให้ดูเต็มๆสิ
ลองมุมปลาไหมหนู
โอ้โห
หนักกำลังสูง
มันไม่เท่ากันเลย
น่ารักนะคะ
มันไม่เท่ากัน ติดกิบประจำกัน
คนน่าฮัก อยู่ใส่ก็น่าฮักเลยค่ะ
นะฮักไปขานบ่
คนน่ารักน่าฮักจังได๋ก็น่าฮักนะคะ มากับของเด้อค่ะมื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
ไปจับงูอยู่น่ะ ล่ะโอ้ยแดดเขายังประหยัด
ตามหัวมันนะ <laughs> ผมอยากเลย แล้วจะไปดูคุณแป้งพูดหน่อยคุณแป้ง คุณแป้งมาเนี่ย
บรรยากาศค่ะโอ้ฝนตกนะคะ น้ำเต็มเลยค่ะ
ไม่ค่อย เอาใจสิพุทธยังไง
น้ำเต็ม น้ำเต็มอัดลานเลยค่ะ อันนี้หู้ใหม่ๆเลยค่ะ
หมูจับ
หู้ว่าท่านได้ปิดนะคะแสดงว่าอันนี้นะคะโอเคจัดการเฮา
เอามาเอาโทรศัพท์มา
กูจังได
ขุดเลยขุดเลยขุดตามรู อ้าวขุดเลย
บ่มี
ขุดลงไปตามรูนะคะ หูแรกน้องเค้กแหก
มันงูวะ
ฮอน้องเค้กแหกมานนะคะ
งูได้
ถ้ามันงูมันก็ จับคอมันโลดคือไอ้เสี่ยงแผ่วนั่น น้องเค้ก
บ่มี
น้องเค้กแหกหมานไปอีกคุณเห็นมันสุดๆอย่าให้มันดังแผะได้เด้อนาง
เดี๋ยวมันสับเลย
มื้อนี้เราสิได้กินต้มอีกระปูบ่คะ
บ่แม่นดิน
กูขวางอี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 ขวางว่าเป็นไง
ขุดลงไปอีกขุดลงไปอีก
อุ้ยนั่นแหละหูตามหู
โอ้มีน้ำนำค่ะข้างในมีน้ำนำค่ะ
แขกแหละ มีบ่
ลุ้นค่ะน้องเค้กสิได้บ่
จะน้ำ
กูกว้างๆกูลงกว้างๆเออ
มื้อนี้พามาหาอยู่หากินนะคะ ตามท้องไร่ท้องนานะคะน้องเค้ก
มันสับหรือบ่เนาะแม่
เออโอ้ย
มีบ่
บ่มี
ยังไม่เห็นมันเลย หรือว่ามันออกแล้ววะหูมันเปิดเดี๋ยวพอ
หูเปิดบ่เอาเขาว่าหูเปิด
เอาหูเปิดเนาะ
เอามาหูปิดมาสั่นมาเอาหูปิดมา
ออกแล้ววะ
ตอนนั้นคือว่ามันหูเปิดเปิดหูปิด
เอาทำไมไม่ตามมันล่ะ
ไม่ตามหูเปิด
บ่
นี่ว่าหูปิดนี่
กล้วย กล้วยกล้วยกล้วย
เบิ่งหูใหม่ก่อน แนะนำก่อน
นี่ด้วยค่ะลักษณะหูอีกระปูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นค่อยๆแล้วก็จะเป็นอันๆนะคะ
ดูไว้ซะ
น้องเค้กที่ทำการจัดการมันค่ะ
งงไปผม
ดูไว้ซะใครไม่เคยดู
พูดกว้างๆเอากว้าง
มันจะออกให้กูไหม
พูดกว้าง
แม่ควรใจจักอ่านไปน่ะ ได้แล้ว ได้เทียบ คุดเปล่าคุดบ่มีไหม
อยู่ไสล่ะหูมันเดี๋ยวนี้
บ่มีหู
โอ้ย ก็ยังมาพูดกว้างๆกว้างๆอะไร
มันบ่มีหู
มันกระทบก่อนที่มันกระทบก่อนที่บ่พูดกว้าง เนาะ
เบิ่งพ่อกับลูกเด้อค่ะ
ถมน่ะ ถมน่ะ เอาจอยไปทางไหน
เอ้า
มันนี่หัว
หู
หูรับเป็นบ่น่ะ แม่ง
นี่ นี่ไง
งู
ออกบ่
บ่ออกคนหัวอันเลย
โอ้ตัวบักหน่อยนึง
เอาจับเอา
โอ้โหตัวแรกค่ะตัวแรกแหกมัน
ตัวบักหน่อยไปจับ
เห็นบ่ตัวแรกแหกมัน
จับมาให้เท่เตี้ยให้น้องเนยดิล่ะ
ถ้าบ่จับกับปูได้
<laughs> อีกระปูหน่อยนะคะหนีมือ
ตัวหน่อยซ้ำหูกันหน่อย
ไป
เรามาใส่ของนะคะ
เปิดเปิด run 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 run
ตัวแรกนะคะน้องเนยจับการนะคะแหกหมาน มาดูตัวต่อไปนะคะ
นี่ตัวหนึงนี่แน่นอน
มีแน่นอนพอวะ จัดไปเค้กเฮา หูมันไปทางคุณลูกพี่
ต่างกัน
มุดไปมันถึงหูถึงข้าง
โอ้โห รู้ไหมใครเป็นเจ้าถิ่น กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แปลกกำลังนอนเกียกอยู่เด้อ เว้ยแมงดินคือเหนียวใช่ปะ โอ้ยแม่นบ่น่ะ
น้องเค้ก
อะไรอ่ะ
อิหยัง ไก่น้ำเนาะ
ปุ้งกี่
น้องเค้กพาหา
ทางพี่เบิ่ง
คุณเบิ้งเบิ้งคุณสอง
เมื่อกี้น้องเห็นหูทำขึ้น โอ้ยเนี่ย
จะไปขุดไก่น้ำยังว่า
หูยังงาม
ถ้ามันไกลน้ำเนี่ยมันลงเรือคือยังน้ำบ่ท่วมมันถ้าน้ำท่วมมันก็บ่เฮ็ดลงเรือ คือมันคือ
บ่เห็นมีเลย
พ่อน้ำแล้วค่ะ
นี่หูนี่
บ่เห็นมี
มีเหรอ
บัว
เรื่องแปลงขุดหูนี่หูเกิดนี่
บ่มีอะ
วาง
ไหนมันสุดหรือยัง ไหนถือกล้องสิเดี๋ยวพี่จะ
ตัวนี้ก็บ่หูเว้ย ออกแล้วหูนี่ออกแล้ว
พี่แป้ง
บ่หูเนาะ
อืม ใส่บ่ล่ะโอ้ อ๋ออีหยังค่ะ ดีใจมากเลย
บ่อืม
เค้ก เป็นไงบ้าง
หูเปิด
อยากสิพอ โอ้ย
เบิ่งกับเพิ่นให้เพิ่นร้านเพิ่นจกนะคะ
ร้านเพิ่นมากินได้หลาย
ถือว่าขามันนั่นแม่นบ่ แม่นบ่
บ่คือกัน
มึงโยนลงไปย่างซั่น
กำเลยแม่กำกบแล้วก็ฝ่าวโยนออก
บ่จับมือขากูหรอกว่ามันขาคือเป็นไม้
กำแต่คองูออกมากู
บ่แม่นงู
มึงแล้วเว้าให้น้องย้าน
งูมันบ่รังแขบ่งู
แม่นได้ลูก
หยิบออกให้มันเป็นไง
What? เอา
แหงดินพังลงมามึงสิเอาได้บ่ล่ะวะ
อีนี่ก็ซั่วคัก <laughs> บ่เอาให้น้อง
เบิ่ง เสียงจังหน่อยๆ เบิ่งหนู
เสียง
แม่นอยู่บ่ว่ามันขี้ดินบ่แม่นอันไม้บ่
อะไรมี
กระปูตัวหาม
เสียงคือของเป็นพลาสติกอะ
ก็ยังว่า
นี่เด้นี่กระปูนี่
กระปู
นี่
ฟองพลาสติกให้เสียงคือจังปู
เอ้า แม่นบ่
แม่น
ขามันบ่นี่เหลี่ยมนี่ นี่ขามันเอาหยิบเอานี่ หยิบเอาขามันอย่าไปตัวอย่าไปตัวหยิบเอาขามันขึ้นมาเลย
โอ้เนี่ย
นี่ค่อยๆค่อยๆดึงเด้อ
อย่าสิ
เขาก็ดามหมา
มันจูบมันตม เหมือนมันแม่นหากใหม่มันจะหามึง
โอ้ขา
ขาขาดบ่
เนียน
แม่นขาปูอยู่บ่ล่ะ
แม่นแม่น
เนียน
เอามาเบิ่งออกเบิ่ง
ขาขี้เข็บ
เห็นดิขา
นี่เพราะว่ามันหากใหม่มันแม่นขาปูนะ
เห็นดิปู
มันจูบขี้ตม
เด้เด้
นี่
โคตรเนียน
เอาไปล้าง ของแท้
โอ้ย
กระปูนะคะ
ตัวใหญ่สำเร็จแล้ว
แม่น สีแม่พร้อมนะคะ
แข็ง ตายแล้วแข็ง
ตายยังขี้ตมติดมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ของแท้เลยค่ะเดี๋ยวจะไปล้างมาให้เบิ่ง
เบิดละ
เช่นมาทำอะไรที่นี่
หูหนึ่ง มาเลยพูดเลย
อุ้ย ตัวใหญ่แห้งค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งนะคะ
มันขุดเรื่องของกว้าง
นี่นะคะกระปูนะคะ
ขุดเรื่องของกว้างก้อนเรื่องมันพัง
กระปูนะคะ
ตัวดินเท่ามันอ่อน
อยู่ดีๆก็หาย
นี่นะ
ตายไม่บอก กัน อยู่ที่ตาไหน
กระปูเลยค่ะกระปู
เป็นหูใหญ่อยู่เลย น่าจะ หูงูหรือเปล่า
กระปูนะคะกระปู
เอามาเอาเนย
งูบ่
โง่จะได้กับ
ตัวแบบ
มา
เดี๋ยวมันเหนียบเบิ้งคืออีเคอีเหนื่อยเฮ็ดเป็นอยู่
เออ
น่ะสลาด
มันก็สีเบอร์ มันมาจับมันรู้
จับปูด้วยค่ะ
มันรู้ตัวนี้มันสลาด
มึงกระจับมึงกระจับเออจับแบบนี้
เอออยู่ขึ้น เอางามไงเอาใส่งามไงใส่งามหน่อย
ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ไปไปไป
ปลากูขึ้นเองได้
ขุดปูประมาณ 30 นาทีค่ะ โอ้โห
โอ้
หลายตัวค่ะ
ทำไมมันร้อน ช่อง <laughs> อย่าลืมติดตามช่องอาเค้กซี่ตี๋หน้ากลมด้วยนะคะ
เดี๋ยว เอาใหม่
ไปแป้งฝากช่องนี่ล่ะ